การจากลาทำให้ครอบครัวใหญ่กลับเล็กลงไม่อบอุ่นเหมือนเคย อดีตของรัฐพานิชเจริญผลที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขียนภาพหุ่นที่เต็มไปด้วยริ้วรอยและถ้วยชามแตกบิ่นแทนสรรพสิ่งที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ขณะที่กมลหอมกลิ่นใช้เทคนิคสกรีนลายซ้ำๆแทนการย้ำคิดถึงความรักที่ผิดหวังและใช้ภาพตัวเองล่องลอยในความเพ้อฝันบอกเล่าผลจากความทรงจำที่ย้อนคืนส่วนหนึ่งของผลงานจากสองศิลปินผู้เปลี่ยนวันวานที่โหยหาเป็นพลังสร้างสรรค์ในนิทรรศการการเดินทางของห้วงเวลาแห่งความทรงจำ
4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวผมก็ถูกหดลงหดลงหดลงนะครับ ตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ แรกที่เข้ามามันเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กหนุ่มที่ว่าตั้งคำถามว่า เฮ้ย ทำไมมันโลกนี้มันต้องมีวัฏจักรนี้ด้วย
นิทรรศการการเดินทางของห้วงเวลาแห่งความทรงจำจะแสดงถึงวันที่ 7 มิถุนายนนี้ที่หอศิลป์จามจุรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย